สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟ Black Shop จะมาหาอะไรทานกันค่ะ เดี๋ยวให้ดู วิวเนาะ นี่ดูสัญลักษณ์เขานะคะ ครกใหญ่มาก โอ้ยเข้าไปนั่งได้สบายเลยครกนี้ มีดอกพุดจีบด้วย มีส้มจี๊ดด้วย เห็นไหมเอ่ย นี่ลูกส้มจี๊ด สวยไหมคะ สวยมาก ส้มตำอมรา มีรังนกด้วย สวยอ่ะ สวยมาก มุมนี้สวยจริงๆ เออ ก็จัดร้านน่ารักน่ารักดี อยู่ไม่ไกลจากที่บ้านด้วย นี่ดูป้าย ป้ายใหญ่นะคะ ส้มตำอมรา ตำปูม้าแกงเห็ดต้มแซ่บไก่ทอดกาแฟสด
นั่งข้างในข้างนอก
ข้างนอกดีกว่า ไม่อยากเย็น ดูมันขึ้นมันเลื้อยไปดู ไปอยู่ที่สูงโน้นเนี่ย นี่มีรถด้วย รถโบราณเห็นไหมเอ่ย เออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า มีบรรยากาศหน้าร้าน เรามีสองโซนให้เลือก นี่โซนด้านในแต่พรไม่ ไม่อยากนั่งข้างในมันเย็น ก็จะเลือกนั่งข้างนอก เพราะอากาศมันเย็นน่ะ นั่ง นั่งข้างในไม่เหมาะ ต้องนั่งข้างนอกดีกว่า อะไรคะ สวย บรรยากาศดี นั่งชิวๆข้างนอกเนาะ สวยมาก ร้านเขาใหญ่ มีเป็นซุ้ม เป็นซุ้ม เป็นซุ้ม มีหลายโซนมาก ไม่เคยมาร้านนี้ คิดว่าเฉพาะด้านโน้นนี่มานะ มีด้านนี้ด้วย มีห้องแอร์สองสาม สามห้องแล้วก็มี ข้างนอก แต่อากาศหนาวๆอย่างนี้นั่งข้างนอกดีกว่าถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนน่ะโอเคนั่งในห้องแอร์เนาะ สวยชอบดอกเฟื่องฟ้าพอ หน้าหนาวจะ เปลี่ยนเป็นหน้าร้อนเนี่ยดอกก็จะสวย ต้นไม้ร่มรื่น มีสะเดาด้วยนั่นกำลัง กำลังออกดอกเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งจะเห็นช่อดอกช่อแรก เพิ่งจะเห็น สวยดี สวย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  สวยมากบรรยากาศดี ร่มรื่นพรชอบสไตล์นี้ อันนี้จะเป็นเมนูแนะนำสลัดผลไม้กุ้งทอด หมูทอดพริกแห้ง ลาบไข่ยางมะตูมปลาทับทิมสมุนไพร ตำไหลบัวปูปลาร้าตำไหลบัว กะปิกุ้งสดตำปูม้าปูเย็นเจี๊ยบไก่ย่างปีกไก่ทอด โอ้น่ากินทุกอย่าง ดูนะคะ น่ากิน อันนี้เป็นห้องกระจกอีกห้องหนึ่งเป็นห้องแอร์ห้องแอร์เยอะหลายโซน ร้านเขาใหญ่มาก เยอะมากเลย นี่ของชอบตำไหลบัวกุ้ง นานๆจะเจอ ร้านที่มีไหลบัวอร่อยอร่อย ลูกค้าเขียนลงในใบสั่งอาหารได้เลยนะคะ